ก็ชามสวัสดีครับพี่ๆ ตอนนี้ชามมาอ่าชามมีสปอนเซอร์นะ <laughs> ก็สปอนเซอร์อ่าเรียกอีกแบบหนึ่งเป็นฉายาของมันว่าน้ำเกลือแร่นะ <laughs> ก็วันนี้ชายก็จะกินเลยนะ ก็ชาซื้ออ่าน้ำสปอนเซอร์หรือน้ำเกลือแร่ฉายาของมันนะ <laughs> ก็เขาเขาต้องตอกตรงนี้นะ <laughs> ก็มันถึงจะรสชาติอร่อยมากเลยนะ <laughs> รสชาติอะไรประมาณว่าเปรี้ยวๆหวานๆส้มๆนะ <laughs> ก็ชาจะกินให้ดูนะ ตอนนี้ชาอยู่ที่ป่าช้านะ อันนี้เป็นศาลาป่าช้านะ <laughs> ก็ชาจะกินให้ดูนะ <laughs> ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย